น้องพีร์ไม่รู้
ไม่ไม่รู้หนูก็ต้องไปหาเองลูก หนูต้องจำให้ได้ว่าหนูเล่นแล้วไว้ไหนไว้ไหน
น้องพีร์ไม่รู้
ค่อยๆลูกหนูเพิ่งตื่นสมองยังไม่มา รอสักครู่หนึ่ง ใจเย็นๆลง
อืม
ใช่ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวหนูก็หาได้ลูกเดี๋ยวหนูก็คิดได้ว่าหนูเอ๊ะ น้องพีเอาไปซ่อนไว้ตรงไหนนะ
อ้าว
อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อยู่ใต้ที่นอน
ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนที่เราไม่ชอบเลย
ไหน น้องพีหล่อมากเลย น้องพีน่ารักที่สุด หาเจอแล้วเนาะ
น้องพีก็นึกว่ามันอยู่ไหน
เออเห็นไหมล่ะลูก เราต้องใช้สมองลูกรู้ไหมครับเราไม่ใช้อารมณ์กัน
อันไหนตัวใหญ่
ตัวใหญ่สีอะไรครับ
ตัวตัวใหญ่สีดำ
สีแบล็คที่มีหนามหนามตรงหางใช่ไหม เราไปดูกันสิปะ
อยู่ที่ห้องเหรอ
อยู่ในห้องนอนหรือเปล่า หรือเปล่า
น้องพีร์ไม่เห็นเลยน้องพีร์ไม่เห็นเลยเพราะว่าเขาตัวสีดำห้องห้องก็
เพราะปุกว่าน่าจะอยู่ตรงนู้นมะ
เขาไม่เห็น
นั่นไง ใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเคไหมครับ
เฮ้ยตรงนี้เอาเขาไปคาบครัวใจภูเขา
อืม เห็นไหมโอเคป่ะลูก โอเคไหม
นี่นะไม่อยากเอา